เบลล่า ราณีร่วมงาน BJC Aesthetic Awards สองพันยี่สิบห้า งานประกาศรางวัลความ
Hashtag
งามแห่งปี
Immersive Beauty นะครับ
พร้อมตอกย้ำความสำเร็จ
และอีกหนึ่ง Hashtag ก็คือ BJC Aesthetic Awards สองพันยี่สิบห้า
แคมเปญล่าสุด นาโบ เซไฮ
ไม่ว่าจะลง
BJC Aesthetic Awards สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ภายในธีม Immersive Beauty โดยบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จและความก้าวหน้าที่ยอดเยี่ยมในวงการความงามตลอดปีที่ผ่านมา งานในครั้งนี้ได้สร้างค่ำคืนอันน่าประทับใจที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและแรงบันดาลใจ โดยมีคลินิกความงามกว่า สามร้อย แห่งได้มาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสพิเศษนี้ ไฮไลท์พิเศษสำคัญของงาน BJC Aesthetic Awards สองพันยี่สิบห้า คือการปรากฏตัวของเบลล่า ราณี ในฐานะพรีเซนเตอร์ของนาโบ โบทูลินัมท็อกซินจากเกาหลี แบรนด์แรกในเอเชียที่ได้รับการรับรองจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ ล่าสุดกับแคมเปญ นาโบ เซไฮ ที่เพิ่งเปิดตัวออกมา ซึ่งเบลล่าได้ถ่ายทอดความเป็นตัวเองในบทบาทของผู้หญิงยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังและรอยยิ้ม ที่สะท้อนให้เห็นถึงความงามจากภายในและภายนอกได้อย่างสมบูรณ์แบบ อีกทั้งเบลล่ายังได้ร่วมพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับพิธีกรในงาน และแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัวเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง โดยเบลล่ายังได้แชร์เคล็ดลับการดูแลตัวช่วยที่เสริมสร้างความมั่นใจ ทั้งการดูแลภายในและภายนอก ที่ทำให้เธอสามารถเปล่งประกายความงามออกมาได้อย่างเต็มที่ ซึ่งการปรากฏตัวของเบลล่าในครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ บี เจ ซี ในการนำเสนอนวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในวงการความงาม
อ่าครับอยากให้พูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
งานในวันนี้นะคะ
ใช่ครับงาน
ค่ะก็เป็นงานประจำปีค่ะที่มีเป็นงานที่จะขอบคุณนะคะอาจารย์คุณหมอแล้วก็ทางซัพพลายเออร์ซึ่งจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางคลินิกแพทย์ค่ะที่จะเป็นการฉลองความสำเร็จในรอบปีที่ผ่านมาการมองไปข้างหน้าด้วยกันแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับความไว้วางใจแล้วก็ความร่วมมือความเชื่อมั่นใน บี เจ ซี ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
โอ้โหดูคุณเบลล่าสิคะ โอ้คุณคุณเบลล่าสวยงามมากค่ะทั้งจากข้างในและข้างนอกค่ะซึ่งก็จะโดยตรงกับในคอนเซปต์ที่เราเป็น Immersive นะคะ Beauty ก็อยากให้ทุกๆท่านได้ชื่นชมทางคุณเบลล่าแล้วก็ขอบคุณที่คุณเบลล่าก็ให้เกียรติเราได้เป็น Ambassador ของนาโบตะนะคะก็จะเป็นเกียรติของความถึงเราเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งแล้วแล้วก็เป็นแบรนด์แรกในเอเชียนะคะที่ได้ ยู เอส เอฟ ดี เอ แล้วด้วยเนี่ยค่ะการเข้ามาในเมืองไทยในรอบห้าปีนี้ก็เติบโตอย่างรวดเร็วค่ะคุณเบลล่าก็จะได้มาช่วยตอกย้ำ ความมั่นใจให้กับ ทุกๆท่านค่ะ เพื่อที่จะได้นำความงามของคุณเบลล่าเป็นตัวแทน แล้วก็ให้สวยจากข้างในสู่ข้างนอกเลยค่ะ
อยากให้พูดถึงแคมเปญนาโบ Say Hi หน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ นาโบ Say Hi ก็เป็นแคมเปญนะคะ ซึ่งก็จะเป็นที่ represent ตอนแรกอาจจะดูเหมือนเป็น Hi Hello แต่ว่าใน Hi นี้ก็มี สาม Hi ด้วยกันค่ะ High Pure ก็คือเป็นความบริสุทธิ์ของ Product อย่างมากนะคะ High Technique ก็คือเราใช้เทคนิค Vacuum ที่จะรักษาคุณภาพอย่างดีเยี่ยมค่ะ แล้วก็สุดท้ายอีกหนึ่ง High นะคะ <laughs> ซึ่งก็จะทำให้ประสิทธิภาพของ Product ค่ะ ที่ได้รับการตอบรับที่ได้ประสิทธิภาพอย่างดียิ่งค่ะ
ครับอ่ะเบล่ล่าครับในฐานะพรี
นี อันนี้
ค่ะ
เซนเตอร์ครับความรู้สึกหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็คือรู้จักกับแบรนด์มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะแล้วก็เคยให้ทางแบรนด์ได้ดูแลอยู่แล้วค่ะก็ก็เลยรู้สึกมั่นใจในตัวของทั้งคุณภาพแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้รับด้วยค่ะแล้วก็วันนี้ก็ได้มาเป็น brand ambassador ก็คือมั่นใจที่จะบอกกล่าวสู่ทุกคนค่ะว่าคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเราเออเรามั่นใจที่จะนำมาดูแลตัวเองค่ะแล้วก็เออแคมเปญนี้ก็คือเป็นแคมเปญที่อยากจะให้ทุกคนมั่นใจนะคะมั่นใจในความสวยของตัวเองแม้ว่าเออแต่ละคนจะมีความสวยแบบไหนก็อยากจะให้ใช้ชีวิตอย่างสดใสแล้วก็มั่นใจค่ะเพราะว่าเรามีนาโบเซฮายโบท็อก
อ่าอ่าแล้วหลังจากนี้จะมีแคมเปญหรือว่ามีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
รอย
อ๋อ ก็จะไว้ค่อยๆเปิดเผยไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ในด้านของทางคุณเบลล่าที่ได้เข้ามาเป็น brand image แล้วก็ brand ambassador ก็อาจารย์คณะแพทย์แล้วก็ลูกค้าก็ ชื่นชมแล้วก็มั่นใจอย่างมากค่ะ ซึ่งก็ตัวสุดท้ายของ High ที่เรียกว่า High Effect ที่คุณเบลล่าบอกนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วยิ่งขึ้นเลยอะค่ะ ค่ะขอบ ใช่ค่ะ
อ่าขอบคุณนะคะ
โอเค ขอบคุณ
ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
นะคู่ถ่ายรูปค่ะ น้องงานไป ความสุข